ว่าที่พม่าเนี่ยครับมีช้างเผือกอยู่8ช้างครับ ถ้าช้างธรรมดาเราเรียกเชือกนะครับแต่ถ้าช้างเผือกเขาเรียกช้างครับ ช้างเผือก8ช้างเนี่ยอยู่ที่เนปิดอร์5นะครับ แล้วก็ที่ย่างกุ้งเนี่ยครับ3แต่เขาบอกว่าตอนนี้จะอยู่แค่2ครับอีกตัวผู้เนี่ยเก็บไว้เลยตัวเมียนะครับที่เราจะเห็นตัวเมีย2เชือก2ช้างนะครับ คือไม่ใช่แค่เป็นช้างเผือกนะครับ ก็มีลักษณะ ครบ108ประการอะไรประมาณนี้สักอย่างครับ กี่ร้อยประการไม่รู้ครับ ลักษณะต้องตรงหมดเลยครับ
นั่นมันหมา ทำไม ก็หมา หมา